สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด เราจบพระธรรมมัทธิวแล้ว พระเยซูวันที่สามพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชน มีแผ่นดินไหวมีการสั่นสะเทือนก้อนหินได้กลิ้งออกไปพวกยามกลัวจนตัวสั่น พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและทรงฟื้นคืนพระชน พระองค์อยู่กับสาวกสี่สิบวัน และพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และสั่งคำสั่งสุดท้ายที่เราเรียกว่าพระมหาบัญชาให้กับเรา จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์ สอนทุกสิ่งที่พระองค์ได้สอนกับสาวก ให้เขาดำเนินชีวิตมีพระองค์เป็นแบบอย่าง และนั่นคือพระมหาบัญชาที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนยังคงทำตามอยู่ ขอให้เราทำตามมีพระองค์เป็นแบบอย่าง มีต้นแบบชีวิตที่เราจะดำเนินตาม และขอบคุณพระเจ้าอีกไม่นานนี้พระองค์จะเสด็จกลับมา ขอให้เรารอคอยมีชีวิตติดสนิทกับพระองค์ นั่นคือหนึ่งนาที สวัสดีครับ